การ steam ซ้ายมือ แล้วก็ การ steam ขวามือ ตัวนี้ถ้าจะให้อุณหภูมิร้อนเท่าไหร่ต้องเอา
ที่วัดมาวัดใช่ไหม
ที่วัดมาวัดดูแล้วก็มาปรับ
ตรงไหนอะ
มันจะมันจะเล็กหน่อย
อ๋อ
คือปรับให้มันให้นะคือถ้าเกิดมันฟู่แปลว่าเราปล่อยแค่ ไม่เราปล่อยแค่น้ำร้อนเข้า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันไหล smooth ไม่มีฟู่ก็คือน้ำร้อนผสมกับน้ำเย็นอ่าก็คือแล้วแต่เราจะเลือกเอาอุณหภูมิเท่าไหร่
ก็คืออันนี้เอา
เหมือนเล็กๆหน่อย
แล้วก็อัน
พี สองก็คือ พี
ข้างนี้เหมือนกัน
พี สามก็ข้างนี้สี่ข้างนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะปกติมันต้องตั้งข้างนี้มันถึงเซตป่ะหรือว่าตั้งข้างนี้
ตั้งข้างนี้เสร็จฝั่งนี้แต่ถ้าจะตั้งฝั่งนี้
แยกมาตั้งทีหลัง
แยก ตั้งทีหลัง
ค่ะ
อันนี้คือ main หลัก อันนี้คือ ดี หนึ่งก็คือ manual
เอาน้ำออกมา แล้วหนึ่งสองสามสี่
ตรวจเช็คเครื่องติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ การ steam ซ้ายมือ แล้วก็ การ steam ขวามือ ปุ่มน้ำร้อน อุณหภูมิตั้งไว้ที่สี่สิบ เก้าสิบสี่องศา ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง ผมไปห้าวิ ฝั่งนี้ก็พรมไว้ห้าวิเหมือนกัน ปุ่มที่สอง เครื่องรุ่นนี้ครับปุ่มจะอยู่ปุ่มหนึ่งปุ่มสามจะอยู่ ปุ่มเดียวกัน double จะเป็นปุ่มที่สาม ฝั่งนี้ถ้า double จะเป็นปุ่มที่สี่ อันนี้ manual อุณหภูมิปกตินะครับ ฝั่งนี้ก็อุณหภูมิปกติ แรงดัน แปดถึงเก้า บาร์ครับ ตั้งไว้ ไฟเข้า สองร้อย สามสิบเก้า สองร้อยสี่สิบ ไม่เกิน ปกติเบเกอร์มีต่อกาว เรียบร้อยถังน้ำใช้สำรอง จุ่มไปก่อน ดูนี่ครับเฟเลเซอร์ custom นะ โอเค